เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับพบกับผมนะครับแอดมินแบ็กนะครับที่ช่อง YouTube ช่อง Chawalit Car นะครับวันนี้นะครับผมฤกษ์งามยามดีครับผมนะครับมีโอกาสครับมาปล่อยรถนะครับกับเจ้า TOYOTA CAMRY Hybrid ให้กับพี่สมพรและพี่พัฒนานะครับโอเคครับผมทั้งสองท่านสวัสดีครับสวัสดีครับพี่คำถามแรกเลยครับพี่สมพรพี่สมพรเนี่ยรู้จักรถบ้านคุณชลิตได้ยังไงครับ
ทาง YouTube อ่ะ
ดู YouTube มาดูไลฟ์สดมาใช่ไหมพี่อ๋อ
อ่าติด ใช่ติดตามตลอดเลย
ติดตามมานานไหมครับ
อ่า นานแล้วนานหลายหลายเดือนแล้ว
นานแล้วใช่ไหมครับพี่หลายเดือนแล้วนะครับ
อ่าครับ
แล้วทำไมถึงสนใจมาซื้อคันนี้เพราะอะไรครับพี่ถามนิดนึง
โอ้รถรถสภาพดีสภาพดีทั้งนั้นเลย
สภาพดีเป็นรถบ้านมือเดียวด้วย และคันนี้ได้ข่าวว่าดูมาไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหมคือรีบมาจองเลย
ใช่ จองเลยถูกถูกใจ
จองเลยนะครับวันแรกจองเท่าไหร่ครับพี่
วางประจำเลย
วางมัดจำเลยนะครับพี่
แล้วก็ซื้อ
ถามนิดนึงครับพี่ทำไมพี่สมพรเนี่ยถึงกล้าวางมัดจำเพราะอะไรครับพี่ถามนิดนึงครับ
ก็ถูกใจอ่ะมันรถมือเดียวสภาพ
ถูกใจรถมือเดียว และที่สำคัญเนี่ยได้รับประกันจากพี่ชวลิตด้วยใช่ไหมครับ
สภาพดี ครับ
อ่าพี่สมพรครับคันนี้เนี่ยพี่สมพรเนี่ยซื้อเป็นเงินสดหรือจากไฟแนนซ์ครับ
ซื้อเงินสดครับ
ซื้อสดขับกลับบ้านเลยใช่ไหมครับพี่สมพรมาจากจังหวัดอะไรครับพี่
ครับครับ อยู่ใส่ห้านี่เองใกล้ใกล้
อยู่สายห้าเอาใกล้ๆบ้านกันอ๋อใกล้ๆกันเองเลยใช่ไหมพี่
ใกล้ใกล้ๆโชว์รูมนี่เอง ครับ
ดูแล้วถูกใจลองขับทุกอย่างนะพี่นะทุกอย่างโอเคสมบูรณ์หมดนะพี่โอ้โอเค
ครับ ครับ
และถามนึงครับพี่พนักงานขายของเรากับการบริการของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ดีมากรถสภาพสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้โหขอบพระคุณมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอุดหนุนอีกคันเนี่ย
โอ้โหยินดีขอบพระคุณมากเลยครับคราวหน้าเป็นหารถรุ่นไหนพี่คราวหน้า
น่าจะเป็นรถครอบครัว
รถครอบครัวใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยมีทีมงานคอยดูแลให้นะพี่นะ
ครับครับ
สุดท้ายนะครับผมผมอยากให้พี่สมพรเนี่ยฝากถึง เอฟ ซี หนึ่งว่าถ้าต้องการรถมือสองเนี่ยรถบ้านคุณชวลิตเนี่ยเป็นทางเลือกที่โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคนะพี่เนาะอ่าโอเคพี่สมพรแกไม่ค่อยพูดแกคนพูดน้อยนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับสุดท้ายนะครับผมขออวยพรนะครับพี่ให้รถแคมรี่คันนี้เนี่ยขอให้พี่เนี่ยซื้อไปเนี่ยใช้งานปลอดภัยทุกเส้นทาง ซื้อไปขอให้ถูกหวยที่หนึ่งทุกวันนะพี่นะ
ให้ถูกให้ถูกงวดนี้เลยเนี่ย
ทุกงวดเลยนะพี่นะ ขอบพระคุณมากเลยนะครับพี่ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ สุดท้ายนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถมือสองนะครับขอให้หนึ่งเราครับรถบ้านคุณชาวลิตเพราะว่าเรานะครับผมมีรถสวยเกือบสองร้อยคันเลยนะครับวันนี้นะครับผมและแอดมินแบนและพี่สมพรกับพี่วัฒนาขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ